เริ่มกันที่ธาตุมืดกันนะครับ อันนี้เราจะถามความคิดเห็นของเพื่อนๆไปด้วยนะครับผม โอเค Blacksmith นะครับผม lead เหมือนกันก็คือ lead เป็นเพิ่มพลังป้องกันให้กับอ่าแต่ละแต่ละแต่ละธาตุอย่างธาตุมืดก็เพิ่มอ่า def ธาตุมืดนะครับผมอ่ะเรามาดู skill ติดตัวของ Blacksmith กันนะครับผมเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับผมที่ลดพลังโจมตีนะครับผมอ่าลดพลังป้องกันและลดพลังความ อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับธาตุไฟ ก็คือเหมือนกับประมาณว่าถ้าโจมถ้าได้แบบพวกอ่าเกราะแตก ก็จะเกราะแตกแบบแรงขึ้น สมมติว่าเกราะแตกเนี่ยเราโจมสมมตินะเกราะแตกปกติเนี่ยเราตีเข้าหนึ่งร้อยถ้าเจอไอ้ skill เนี้ยไปตัว Blacksmith อยู่อยู่ติดอยู่เขาเรียกว่าอยู่ติดบ้านไปหรือแบบเข้าไปทำ combo ด้วยเนี่ยเกราะแตกจากหนึ่งร้อยเนี่ยจะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับผมอืมพูดง่ายๆก็คือมันจะทำให้ rebuff เกราะแตกอ่าแล้วก็หักดาบแล้วก็ slow เนี่ยทำให้มันเหมือนกับว่าเข้าแรงขึ้นอืมเข้าแรงขึ้นดีขึ้นนะครับผมภาพรวมตัวนี้จะคล้ายๆกับธาตุไฟ คือถ้ามี buff พวกลดพลังความโจมตีพวกนี้แน่นอนว่า damage คือ top form มาก จะเข้าแรงขึ้นเยอะมากๆ เกจจะขึ้นช้ามากนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตัวนี้ดีคล้ายๆกับธาตุไฟเลยนะครับภาพรวมตัวนี้อาจจะเล่นง่ายอาจจะเล่นยากตรงที่ว่าหนึ่งเงื่อนไขของมันคือมึงคุณต้องมีถอนแบบเออถอน buff คุณต้องมีถอน buff นะครับผมถึงจะทำอ่าหนึ่งคุณต้องมีถอน buff แล้วก็ต้องมี debuff ด้วยเออต้องมี debuff แดงตามเงื่อนไขมานะ คือคุณต้องแตก debuff แดงนะ ถึงจะเข้าแรงเออประมาณนั้นนะครับผม skill ที่สองครับโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะหักดาบนะครับแล้วก็ลดพลังป้องกันสอง turn นะครับหากติดเอฟเฟกต์ยอดเยี่ยมนะครับจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะการันตีนะครับผมการหักดาบแล้วก็การลดพลังป้องกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมคือถ้าติดเอฟเฟกต์ยอดเยี่ยมคือการันตีเลยว่าติดแน่ๆติด ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้เป็นต้น แต่ถ้าไม่มีไม่ติดเอฟเฟกต์ยอดเยี่ยมหรือเอฟเฟกต์แก๊สเนี่ยก็จะเป็นเพียงแค่มีโอกาสติดเฉยๆนะครับผมภาพรวมก็ถือว่าโอเค ตัวนี้ถือว่าดีนะครับเราอาจจะเล่นเป็นเชิง sweep ก็ได้ แต่ว่า key ของมันก็คือต้องมีตัวลบ buff ก่อน ลบ buff แล้วก็ตัวนี้ก็ค่อยทำเหมือนกับพวก rebuff แดงเข้ามาเสริมด้วยเออประมาณนั้นนะครับผมตัวนี้ดีเล่นค่อนข้างง่าย แต่มีเงื่อนไขที่เยอะกว่าธาตุไฟนั่นเองครับผมประมาณนี้ skill หนึ่งเหมือนกันทุกธาตุอันนี้จะไม่อธิบายเยอะนะครับ ก็คือตีแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะ stun นั่นเองนะจ๊ะมาพูดถึงธาตุแสงกันบ้างอ่าธาตุแสงกันบ้างธาตุแสงในส่วนตัวยังไม่ค่อยเห็นใครรีวิวมั้งนะครับ หรือมีที่เห็นจานอูทูทูนูบรีวิวแล้วหรือเปล่าไม่ยังไม่ได้ดู skill เลยนะครับผมอ่ะฮะอันนี้ skill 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 ที่สามของน้องเนี่ยลดเวลา cooldown ของ skill พักพวกลงทุกตัวหนึ่ง turn นะครับเพิ่มระยะเวลาเอฟเฟกเพิ่มพลังอยู่หนึ่ง turn ก็คือเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง turn สมมติว่ามี buff ปีกอ่ามี buff ปีกหนึ่งอันก็เพิ่มขึ้นเป็นสอง turn เออหนึ่งอันเป็นหนึ่ง turn ใช่ไหมก็เพิ่มเป็นสอง turn นะครับผมหากติดเอฟเฟกต์ยอดเยี่ยมหรือเอฟเฟกต์แกรสเนี่ยก็จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะเพิ่มระยะเวลาเอฟเฟกต์เสริมพลังให้กับทุกตัวอีกหนึ่งตัวเอออีกหนึ่ง turn ก็เหมือนกับว่าถ้าติดเอฟเฟกต์นี้ปั๊บ buff ฟ้าจะเพิ่มขึ้นเป็นสาม buff นั่นเองเออจะเป็นสาม turn นั่นเอง สมมติว่ามีวิว มีวิวอยู่แล้วเนาะแล้วทีนี้เราใช้ skill นี้ไปปั๊บก็แน่นอนการันตีว่ามันจะเพิ่มเป็นอีกหนึ่ง turn ก็จะกลายเป็นสอง turn แล้วถ้าติดเอฟเฟกต์ยอดเยี่ยมขึ้นมาก็จะเพิ่มเป็นสาม turn นั่นเองครับถือว่าดีในระดับหนึ่งเพราะว่าอ่าแต่ผมในมุมมองผมผมมองว่ามันค่อนข้างไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่มันเหมาะกับทีมที่เล่นแบบยื้อๆหน่อยยื้อๆแบบเป็นสายแบบ คล้ายๆกับเป็นสายเลสอะไรประมาณนี้เออ เพราะว่าคุณคิดสภาพนะคุณจะเอา buff ดาบสาม turn ไปทำไมถ้าคุณจะเล่นทีมเร็ว get feel ไหม เออแบบ คุณจะเอา buff ดาบไปทำไมว่าสาม turn ถ้าคุณจะเล่นทีมเร็วคือเราต้องการจบใน wave แรกอยู่แล้วอะเออแต่ว่ามันน่าจะเหมาะกับทีมแบบตั้งรับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจตั้งรับคุณลองคิดสภาพถ้าเราเล่นตั้งรับแล้วคุณมีวิวสาม turn นะคือแบบรำคาญมากเลยนะน่ารำคาญมากเลยนะครับผมจริงๆตัวนี้ผมให้น้ำหนักไปทางสายตั้งรับมากกว่าการบุกนะ เออตั้งรับมากกว่านะครับเป็นสาย support แบบรับรับกับเน้นกระทืบมากกว่าอะไรเงี้ยอืม ประมาณนั้นประมาณนั้น skill สองครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้กับพรรคพวกทุกตัวเป็นจำนวนสอง turn นะครับผมและที่สำคัญก็คือถ้าติดเอฟเฟกต์ยอดเยี่ยมนะครับผมปริมาณอ่ามันจะมีถ้าติดเอฟเฟกต์ยอดเยี่ยมเนี่ยมันจะเพิ่ม buff เกราะด้วย buff เกราะเป็น buff บูสานั่นเองครับผมอืมถือว่าดีอันนี้ก็คล้ายๆกับธาตุอ่าธาตุไอ้ธาตุลมนะครับแล้วก็ธาตุไฟนะครับคล้ายๆกันนะครับผมภาพรวมของตัวนี้ส่วนตัวผมชอบเป็นในเรื่องของ rune อี เอ็กซ์ Nemesis นะครับน่าจะ work กว่า X Neme เล่นทีมก็น่าจะเล่นเป็นทีมรับๆนะครับไม่เหมาะกับทีมบุกมากๆนะครับผมอ่าทีนี้ไอตัวธาตุมืดเนี่ยเหมาะกับทีมบุกนะไม่ค่อยไม่ค่อย feel แบบทีมรับมากสักเท่าไหร่น่าจะเหมาะกับบุกจ๋าๆเลยนะอันนี้น่าจะเหมาะกับรับกึ่งๆบุกหน่อยนะครับผมเพราะว่ามีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีพอสมควรอยู่นะครับอ่ะต่อมาครับผมในตัวของอ่า Blacksmith ธาตุลมอันนี้ตัวนี้ค่อนข้างเก่ง ตัวนี้เก่งนะผมชอบ อืม ตัวนี้ผมชอบ ทำไมผมถึงชอบตัวนี้เพราะว่ามันมีลูกเล่นที่ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งถึงแม้จะเล่นอาจจะมีความเล่นยากอยู่แต่มันก็ดีเหตุผลทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ skill ติดตัวกันก่อน อันนี้ต้องขออภัยในคลิปของ Blacksmith ธาตุลมก่อนนะครับผมก็คือไอตัว Blacksmith ธาตุลม skill ติดตัวก็คือถ้าพรรคพวกนะครับมีเอฟเฟกต์ buff ดาบนะครับแล้วถ้าพรรคพวกมีเอฟเฟกต์ buff ดาบเนี่ยแล้วมีไปโจมตีเนี่ยมันจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะ อ่าลดเกราะของศัตรูลงหนึ่ง turn เน้นนะถ้าไอตัว Blacksmith ธาตุเออหรือตัวเพื่อนเราเนี่ยมี buff ดาบต้องมี buff ดาบอย่างเดียวนะเออ buff ดาบเท่านั้นนะครับอาจจะเป็น buff โล่ไม่ได้นะถ้ามี buff ดาบแล้วไปตีศัตรูเนี่ยมันจะมีโอกาสนะครับที่จะทำให้ศัตรูติดเกราะแตกถ้าเป็น buff โล่ได้ไหมไม่ได้นะครับมันจะไม่ติดเกราะแตกนั่นเองนะครับผมอืมประมาณนี้นะครับผมเออและอ่าที่สำคัญคือพรรคพวกทุกตัวนะครับที่มีเอฟเฟกต์อ่าพลังป้องกันหรือเอฟเฟกต์โล่นะครับเอฟเฟกต์โล่นั่นเองครับจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะที่ฝั่งตรงศัตรูเวลาศัตรูมาโจมตีเนี่ยจะติดหักดาบนะครับผมเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ถ้ามี อ่า buff ดาบ ถ้ามี buff ดาบจะทำให้ศัตรูติดเกราะแตก แต่ถ้าตัวเราเองมี buff โล่นะครับ ฝั่งศัตรูที่มาตีเนี่ยจะติดหักดาบนั่นเองครับผม ถือว่าดีนะ เป็นตัวที่ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็ skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม buff โจมตี แล้วก็เพิ่ม buff โล่นั่นเองครับให้กับพรรคพวกทุกตัว เป็นจำนวนสอง turn นะครับผม แล้วก็จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะสร้างเกราะนะครับผมขึ้นมานะฮะ ประมาณนี้ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะ คือมันเล่น มันเล่นเป็นสาย sup ได้ เป็น เป็นตัวแบบเชิงรับได้ เป็นตัวเชิงบุกได้นะครับ ตัวนี้กึ่งๆนะ เป็นตัวกึ่งๆ ในมุมมองผม เท่าที่ผมเคยเคย test มา เป็นตัวกึ่งๆนะ จะบุกก็บุกได้ จะเล่นรับก็เล่นรับได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ตัวที่ผม ตัวนี้ผมชอบเป็นทางแบบ swift นะ เออ swift มากกว่า swift ในเม swift วิวอะไรประมาณนี้เป็นต้น เน้นแบบบุกเร็วๆอะไรเงี้ย บุกหรือรับเร็วๆอย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำเป็นธาตุที่เล่นยากมาก <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมผมมองว่า เอ้ยจริงๆมันเก่งแหละ แต่ว่ามันเล่นยาก คือความเก่งมันก็เก่งอยู่แล้วแหละ แต่เพียงมันเล่นยากเว้ยทุกคน คุณคิดสภาพอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวมาที่วิเคราะห์ที่ skill ติดตัวกันเลยครับ ทุกครั้งที่ตัวศัตรูเนี่ย อ่ามีเขาเรียกว่าไงทุกครั้งที่ศัตรูต้านทานเอฟเฟกเนี่ยมันจะเพิ่มความแม่นยำขึ้น ก็เหมือนกับประมาณว่าเอ้ยยิ่งคุณต้านทานคุณเราบ่อยใช่ไหมความแม่นยำก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละสิบ เออติดต้านทานปั๊บแม่นยำเราเพิ่มขึ้นเนี่ยทีละสิบแล้วก็ถ้าติดในเรื่องของเอฟเฟกต์แม่นยำนะครับพวกแบบแจกพิษหรือติด buff แดงเยอะๆเนี่ยอ่าพรรคพวกของเราทั้งหมดก็จะได้รับในเรื่องของอ่าพวก buff ต้านทานเพิ่มขึ้น มันจะเป็นเหมือนกับเป็นการเขาเรียกว่าไงวะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ ลูกเล่นของตัว passive มันเองแบบเฮ้ยคุณ res เยอะใช่ไหมอ่าเราเพิ่มต้านทานให้ให้พรรคพวกเราทั้งหมดเลย แต่ถ้าสมมติว่าคุณแม่นยำเยอะใช่ไหมเราเพิ่ม res ให้กับพรรคพวกเราทั้งหมด มันจะเป็น feel แบบกึ่งแบบเล่นสาย ซี ซี แล้วก็กันสาย ซี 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 ก็คือสายแบบพวก control อย่างเงี้ยแบบ control เกตหรือ control พิษอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น ผมมองว่าตัวนี้มันเหมาะกับการเล่นระยะระยะยื้อเกม ตัวนี้จะมีความเล่นยากแล้วก็จะมีความที่ต้องอาศัยแบบเขาเรียกว่าระยะเวลาที่ค่อนข้างนานพอสมควร อาจจะต้องหนึ่งเล่นกับฤทธิ์ไฟไหมสองอาจจะเล่นกับพวกแบบประมาณว่าเอ้ยเจอแบบพวก ซี ซี มาอย่างพวกเอ่อเกาะแตกมูเงี้ยหรือ damage แบบพวก damage จากพิษหมูเงี้ยไอ้ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้นะเออเอาไปเล่นเอาไปควบได้ น่าจะพอสมพอมันอยู่พอเล่นแล้วรู้สึกว่าเออมัน มันโอเคดี แต่มันใช้เวลานานมากนะครับผมแต่ว่า ไอ ดี ผม ไอ ดี ผมเล่นได้นะ เพราะว่าผมเล่นสายลับอยู่แล้วนะครับผม skill สองเหมือนกันกับท่าแสงเลยนะครับผมคล้ายๆกันนะครับจะเป็นการการันตีแน่ๆว่าจะติด หักดาบแล้วก็เกราะแตกแน่นอนถ้าติดเอฟเฟกต์แกรดนะครับหรือเอฟเฟกต์ยอดเยี่ยมนะฮะ skill เนี้ยก็คือโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับมีโอกาสที่จะติดในเรื่องของหักดาบแล้วก็อ่า เกราะแตกนะเป็นจำนวนสอง turn นั่นเองครับผมตัวนี้มุมมองผมผมชอบเป็นเชิงแบบเอ่อ X นะเป็น อี เอ็กซ์ นะครับเป็น X แล้วก็เป็น ใส่ stun ก็ได้เป็น stun counter ยังได้เลย ตัวนี้ใส่ stun counter ดูเลือดเคาน์เตอร์ก็ยังได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้ไปได้หลากหลายมาก จริงๆชอบแอบชอบอยู่เหมือนกัน แต่มันติดที่มันเล่นยากแล้วแหละนะครับผม ผู้เล่นมือใหม่ไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำให้ให้เล่นอย่างยิ่ง เพราะว่ามันเล่นยาก มันจะเหมาะกับคนที่เริ่มมี rune แล้วนะครับอ่ะมาพูดถึงธาตุไฟกันบ้าง ธาตุไฟเป็นตัวที่ผมชอบมากมาก มากมากๆนะแบบโอ้แบบรักเลยนะธาตุไฟคือแบบ very good นะครับผม skill passive ของธาตุไฟน่าจะมีแค่ตัวเดียวในเกมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็คือ skill ของน้องเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม buff สมมติว่า buff ดาบมันตีร้อยหนึ่งใช่ไหม ถ้ามีตัวนี้อยู่ในสนาม buff ดาบจากตีร้อยหนึ่งจะเป็นตีร้อยยี่สิบห้า เออและ buff def สมมติว่าทุบ def อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งหมื่นก็จะกลายเป็นหนึ่งหมื่นยี่สิบหนึ่งหมื่นสองพัน สองพันห้าประมาณนั้นเลยจะประมาณนี้ คืออันนี้ผมอธิบายเป็นกลมๆนะ อาจจะไม่อธิบายเป็นแบบตัวเปอร์เซ็นต์มากนักนะครับผม เอาง่ายๆก็คือถ้ามี buff def buff ด้วย buff ดาบแล้วก็ buff พลังป้องกัน แล้วก็ buff ความเร็วเนี่ยหนึ่งเลยคือมันจะแรงขึ้นเร็วขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะฮะเออแล้วก็ skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม buff ดาบ แล้วก็ buff พลังป้องกัน buff ดาบกับ buff def ให้กับพรรคพวกทุกตัวเนี่ยสอง turn นะครับผมเออประมาณนี้นะครับผมถือว่าดีถือว่าเยี่ยมนะครับผม อ่ะประมาณนี้ ภาพรวม อันนี้อธิบายถึงภาพรวมเลยห้าธาตุเนี้ยผมให้น้ำหนักธาตุไหนที่แบบดีที่สุดนะให้คะแนนเลย อันดับแรกผมให้ธาตุไฟ ธาตุไฟคือหนึ่งมันสามารถเล่นกับทีม cleave แบบ cleave def ได้ cleave damage ได้อะ คือคุณคิดสภาพดูนะ ขอแค่มีตัวเนี้ยแล้วมันสามารถสร้าง buff ทั้ง buff ดาบแล้วก็ buff โล่ได้ในตัว คือมันสามารถเล่นได้สองสายในตัวของมันแล้วอะเออมันเป็นตัว sup ที่มันเล่นได้สองสายในตัวของมันอะผมมองว่าธาตุไฟดี คือจะเล่นเป็นทาง def ไปเลยก็ได้ เล่นไปทาง cleave damage ก็ได้ เออผมมองว่าตัวนี้ดีนะครับอืมน่าจะถ้าจะเล่นจริงๆ น่าจะใส่เป็น Swift แล้วก็วิวนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ตัวต่อมาที่ให้น้ำหนักว่าตัวนี้เก่งก็คือตัวของธาตุมืดทำไมผมถึงให้ธาตุมืดด้อยกว่าธาตุไฟ คืออย่าลืมไปนะธาตุมืดมันมีเงื่อนไขคือมันต้องมีตัวถอน buff อืมต้องมีตัวถอน buff ต้องมีตัวแจก buff ถึงถึงแม้ว่าตัวน้องจะแจกได้ก็จริงครับผม แต่ว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้มันไม่ติดอยู่ดี ดังนั้นอ่ะก็ต้องมีตัวแจก buff เข้าไปซ้อนเข้าไปอีกนะครับผมธาตุมืดเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันจะมันจะด้อยกว่าธาตุไฟนิดหน่อย เออ จะด้อยกว่าธาตุไฟนิดหน่อย คือมันมีเงื่อนไขหรือมีตัวที่เข้ามา sup เข้ามาเพิ่มด้วยนั่นเองครับผม ซึ่งธาตุไฟไม่จำเป็น ธาตุไฟคือแบบเน้น buff มาปั๊บสาดได้เลยอะไรประมาณนั้นเป็นต้นนะจ๊ะ อืมธาตุมืดตัวที่สองนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผมมองว่าผมให้น้ำหนักเป็นธาตุเป็นธาตุลมนะ มากกว่าธาตุแสงเหตุผล เหตุผลคือหนึ่งเลยครับผมมันเล่นง่ายกว่า ก็คือ skill ของตัวของน้องเองเนี่ยมันเพิ่มมันมี buff ดาบอยู่แล้ว แล้วก็มี buff โล่ของจาก skill สองแล้วใช่ไหมทีเนี้ยถ้ามี buff ดาบเนี่ยมันตีแล้วปั๊บมันก็เกราะแตก เข้าใจ feel ไหมตีปั๊บแล้วก็เกราะแตก แล้วที่สำคัญคือตัวของน้องมันสร้าง buff ดาบแล้วก็ buff โล่ให้ได้อยู่แล้ว เออมันก็เลยเหมือนกับว่าลูกเล่น skill มันเล่นง่ายกว่า เออลูกเล่นง่ายกว่า แล้วก็บิวไปทางง่ายกว่า เออจะเล่นเป็นเชิงแบบรับก็ได้หรือบุกก็ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่สไตล์การเล่นแต่ถ้าแสงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเจาะจงไปทางสายลับมากๆนะคือมันจะมีสักมันจะเป็นทางแบบยื้อยื้อหน่อยถ้าแสงผมมองว่ามันยื้อเกมหน่อยเพราะว่าด้วยความที่มันจะเป็นการเพิ่ม buff ฟ้าให้เพิ่มขึ้น buff ฟ้าให้เพิ่มขึ้นเนี่ยแสดงว่าคุณต้องเล่นเกมยาวจริงไหมถ้าคุณจะ buff ให้มัน buff ฟ้าให้มันเพิ่มขึ้นอ่ะคุณต้องเล่นเกมยาวสิ เออมันจะมันถ้าเราเล่น buff ฟ้าเพิ่มขึ้นแล้วเราเล่นทีมเร็วมันมีค่าอะไรอ่ะคือในมุมมองผมผมมองแบบนั้นผมรู้สึกว่าเอ้ย น่าจะเล่นเป็นทีมแบบเป็นเล่นยาวนะเล่นยาวๆนะอะไรเงี้ยน่าจะใช้ได้นะครับผมน่าจะเป็นทีมรับแล้วก็เน้นแบบเน้นสวนเน้นยาวมากกว่าอืมแล้วก็ตัวสุดท้ายธาตุน้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เก่งธาตุน้ำไม่ไม่ใช่ไม่เก่งนะแต่เพียงแค่คะแนนความเล่นยากมันสูงแล้วก็บวกกับทีมที่ต้องไปทีมที่ต้องเจอคือมันต้องแบบเฉพาะทางมากๆอ่ะ มันจะมีมันต้องเจอแบบตัวแบบ เอ ที ซี เยอะๆหรือไม่ก็เล่นทีมแบบ ซี ซี เยอะๆพวกแบบ control เยอะๆอย่างเงี้ยมาถึงจะไปเก่งมาถึงจะแสดงประสิทธิภาพให้มันดีขึ้นและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือมันต้องอาศัยระยะเวลาที่นานมากคือทุกคนคุณคิดสภาพดูนะมันจะเพิ่มขึ้นทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เท่ากับว่าถ้าเพิ่มอ่ะเราตีแบบกลมๆนะเท่ากับว่าคุณต้องเจอสิบ turn อ่ะ ต้องเจอสิบ turn เว้ยคุณถึงจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้ยคือมันนานขนาดนั้นน่ะแล้วคิดภาพถึงความเป็นจริงมันจะต้องใช้อะไรคือหนึ่งมาใช้เวลาระยะเวลานานมากอยู่แล้วใช่ไหมแล้วใครจะอยู่ให้มันนานขนาดนั้นอ่ะจริงไหม เออ จริงไหม ใครจะไปอยู่ระยะเวลาให้มันนานขนาดนั้นอ่ะมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับถ้าเป็นพูดถึงภาพรวมของ อาร์ ที เอ จริงๆอาจจะมีแหละอาจจะมีแต่มันน้อยมากที่จะไปหยิบใช้นะครับประมาณนั้นอ่าประมาณนี้นะเราพูดถึงภาพรวมของห้าธาตุเรียบเรียบร้อยไฟ มืด ลมแสงแล้วก็น้ำนะครับผมในการที่จะ พูดถึงไม่ใช่ว่าทุกตัวไม่เก่งนะมันเก่งแต่ว่าในการจับต้องในการจับเล่นของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะยากไปหน่อยแค่นั้นเองนะครับประมาณนั้น